ช่วงสัปดาห์นี้มีรายงานพูดถึงเรื่องของยูโรเปียนซุปเปอร์ลีกอีกครั้งหลังจากที่เคยมีกระแสว่าทีมใหญ่ได้ดูร่วมกันก่อตั้งรายการนี้ขึ้นมาได้สักระยะแล้วแต่รายการนี้ก็ยังไม่สามารถเกิดขึ้นได้ในความเป็นจริงตอนนี้เป็นไอเดียที่เริ่มใกล้เข้ามามากกว่าที่คิดและโปรเจกต์นี้ถือว่าเป็นการท้าทายผู้มีอำนาจในวงการฟุตบอลหลายคนล่าสุดสโมสรยักษ์ใหญ่ในยุโรปจำนวน 12 สโมสรได้แก่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแมนเชสเตอร์ซิตี้ลิเวอร์พูลท็อตแนมฮอตสเปอร์เชลซีอาร์เซนอลเรอัลมาดริดบาร์เซโลนาแอตเลติโกมาดริดยูเวนตุสอินเตอร์มิลานและเอซีมิลานได้จัดการร่วมกันลงนามเอกสารเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลยูโรเปียนซุปเปอร์ลีกซึ่งเป็นทัวร์นาเมนต์ใหม่ที่จะแยกตัวมาจากทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลถ้วยของสหพันธ์ฟุตบอลยุโรปหรือยูฟ่าโดยเฉพาะยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกตามที่มีข่าวลือมาตั้งแต่ปีที่แล้วโดยระบบการแข่งขันนะครับจะแบ่งเป็น 20 ทีมคัดออกเป็น 2 สายสายละ 10 ทีมซึ่งแต่ละทีมนะครับจะได้เล่นในระบบเหย้าเยือนมีตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มซึ่งทีมที่ได้อันดับ 1-3 ของรอบแบ่งกลุ่มจะได้เข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายในขณะที่ทีมอันดับ 4 และ 5 ในแต่ละสายนะครับจะต้องมาเตะเพลย์ออฟเพื่อหาอีก 2 ทีมที่จะได้ตีตั๋วเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายรวมไปถึงรอบ 4 ทีมสุดท้ายก็จะเตะกันในระบบเหย้าเยือนหาทีมชนะเข้าไปเล่นรอบชิงที่เตะกันแบบนัดเดียวจบในส่วนของรายได้มีรายงานว่าผู้ร่วมก่อตั้งมีส่วนกับเงินแรกเพื่อเข้าวางรากฐานการแข่งขันเป็นกองทุนซึ่งแต่ละสโมสรผู้ก่อตั้งจะได้รับเงินส่วนแบ่งตามความเหมาะสมสามารถนำไปใช้ในการขยายสนามการแข่งขันปรับปรุงสนามฝึกซ้อมขณะที่ในส่วนเงินรางวัลของการแข่งขันนะครับมีมูลค่ารวมมหาศาลบาทต่อไทยและยังไม่รวมเงินรายได้จากการถ่ายทอดสดและสปอนเซอร์โดยเบ็ดเสร็จแล้วนะครับผมทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันก็การันตีได้เลยว่ารายได้จะเข้าทีมไม่ต่ำกว่า100 ล้านยูโรทุกทีมแน่นอนนอกจาก 12 ทีมผู้ก่อตั้งจะเข้าร่วมแล้วนะครับผมมีรายงานที่ยังไม่ได้รับการยืนยันว่าบริษัทผลิตสัญญาณถ่ายทอดกีฬาแบบสตรีมมิ่ง DAZN จะเข้าร่วมกับยูโรเปียนซุปเปอร์ลีกด้วยแต่อย่างไรก็ตามครับล่าสุดทางยูฟ่าก็ออกจดหมายประกาศแบนเรียบร้อยว่าหากทีมในพรีเมียร์ลีกลาลิก้าเซเรียอาทำการแข่งขันรายการนี้จะถูกตัดสิทธิ์จากรายการระดับเมเจอร์ที่ยูฟ่าจัดการแข่งขันทั้งหมดรวมไปถึงนักเตะของทีมดังกล่าวจะถูกแบนออกจากการลงแข่งขันระดับชาติในรายการที่ยูฟ่าและฟีฟ่าจัดซึ่งทางยูฟ่าได้ร่วมมือกับสมาคมบอลแต่ละประเทศยับยั้งการกระทำดังกล่าวเพราะถือว่าเป็นการหยามเกียรติสหพันธ์มากๆก่อนหน้านี้นะครับผมฟีฟ่าไม่ได้เห็นด้วยกับรายการนี้และไม่ให้การสนับสนุนรายการดังกล่าวจนรายการ super league นะครับผมได้ชื่อว่าเป็นรายการกบฏของทีมใหญ่ฟีฟ่าจึงออกแถลงการไม่เห็นด้วยและหากใครเข้าร่วมจะส่งผลกระทบต่อรายการต่างๆที่ฟีฟ่าจัดไว้อย่างแน่นอนซึ่งเมื่อปีที่แล้วนะครับผมฟีฟ่าก็ร่วมกับสมาพันธ์ฟุตบอลระดับทวีปอีก6แห่งรวมทั้งยูฟ่าเองในเรื่องของการไม่รับรองความชอบธรรมของยูโรเปียนซุปเปอร์ลีกพร้อมทั้งประกาศแบนสโมสรและแบนนักฟุตบอลที่ลงแข่งขันในรายการนี้จากการเข้าร่วมทัวร์นาเมนต์ต่างๆที่ทางฟีฟ่าและสหพันธ์ต่างๆเป็นผู้จัดขึ้นพูดง่ายๆก็คือใครลงสนามรายการนี้มึงอดไปเล่นฟุตบอลโลกอดไปเล่นยูโรและยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอย่างแน่นอน แม้ว่าการประกาศของฟีฟ่าในปีที่แล้วจะสร้างความไม่พอใจกับยูฟ่าเนื่องจากถือว่าเป็นการแทรกแซงแต่ทางยูฟ่าก็ไม่เห็นด้วยกับการที่บรรดาทีมใหญ่แยกออกไปเตะลีกกันเองโดยไม่ขึ้นกับทางสหพันธ์นะครับผมซึ่งนอกจากเรื่องเงินที่มากมหาศาลอยู่แล้วยูโรเปียนsuper league นับว่าเป็นแผนกบฏต่อยูฟ่าที่ชัดเจนที่สุดแทนที่ต้องทำทุกอย่างผ่านยูฟ่าสโมสรกลับดึงอำนาจจากสมาพันธ์ฟุตบอลเพื่อมาดำเนินการแข่งขันเองแบ่งรายได้กันเองตัดคนกลางออกและมีอำนาจบริหารจัดการได้เต็มที่โดยไม่เห็นหัวการมีอยู่ของยูฟ่าซึ่งทางยูฟ่าเองก็ตอบโต้ด้วยการจะปรับเปลี่ยนแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในรูปแบบใหม่ตั้งแต่ปี 2024 โดยเปลี่ยนจากจำนวนทีมที่ลงแข่งขันรอบ 32 ทีมเป็น 36 ทีมก่อนทำการแบ่งลีกซึ่งมีความซับซ้อนแต่ได้รับอิทธิพลมาจาก super league ด้วยอย่างแน่นอนอย่างไรก็ตามนะครับผมจากการประกาศของยูฟ่ารวมไปถึงเอกสารเตือนของพรีเมียร์ลีกล่าสุดไม่ได้ทำให้ทีมใหญ่รู้สึกเกรงกลัวพร้อมกับออกประกาศเล่นเกมการเมืองลงนามจัดตั้งร่วมโปรเจกต์กัน 12 ทีมเป็นที่เรียบร้อยแต่ทว่าทุกอย่างยังไม่จบเพราะเท่ากับว่าทั้ง 12 ทีมที่ร่วมก่อตั้งจะถูกแบนในเวทียุโรปรวมไปถึงนักเตะของทีมจะได้รับผลกระทบในการแข่งขันระดับยูฟ่าและฟีฟ่าเป็นผู้จัดอีกด้วยซึ่งทางด้านเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันอดีตผู้จัดการระดับตำนานของแมนยูนะครับได้ออกมาให้ความเห็นในเรื่องนี้ว่าหากพูดถึงsuper league มันคือการออกจากการแข่งขันฟุตบอลยุโรปที่มีมายาวนาน70 ปีและในยุคของผมเนี่ยที่แมนยูเล่นนัดชิงแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมา 4 ครั้งและมันเป็นคืนที่วิเศษที่สุดแฟนบอลทั่วโลกชื่นชอบการแข่งขันแบบที่มันเป็นอยู่ผมไม่แน่ใจว่าแมนยูเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่าเพราะผมไม่ได้ไปเป็นส่วนหนึ่งในการตัดสินใจเรื่องนี้แล้วนะส่วนทางด้านแกรี่เนวิลเจ้าพ่อ commentator ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นสุดเดือดไว้ว่าคือผมไม่ได้คัดค้านการปรับเปลี่ยนการแข่งขันฟุตบอลให้ทันสมัยหรอกนะวันนี้เรามีพรีเมียร์ลีกเรามีแชมเปี้ยนส์ลีกผมไม่คิดว่าจะมีใครปฏิเสธได้ว่ามันสุดยอดแต่ผมคิดว่าการผลักดันข้อเสนอนี้ท่ามกลางวิกฤตโควิดท่ามกลางวิกฤตทางด้านการเงินมันช่างเป็นอะไรที่งี่เง่าแมนยูแมนซิตี้และทีมบิ๊กซิกที่เซ็นข้อตกลงไปพวกเขากำลังขัดแย้งกับทีมอื่นที่เหลือในพรีเมียร์ลีกพวกเขาควรละอายใจบ้างผมโฟกัสกับเกมไม่ได้เลยครับ FA ควรตัดแต้มทั้ง6ทีมที่เซ็นสัญญาไปตัดแต้มพวกเขาเอาให้น้ำตาเช็ดหัวเข่าแม่งเลยมาผลักดันเรื่องไร้สาระส้นตีนระหว่างซีซั่นแม่งเป็นสิ่งที่น่าขำชิบหายเลยเฮียงานนี้เราไม่รู้ว่าจะจบลงแบบไหนรายการยูโรเปียนsuper league จะเกิดขึ้นได้หรือไม่ก็คงต้องติดตามกันต่อแต่หากว่าไอเดียนี้เกิดขึ้นจริงคาดว่าเงินรางวัลและรายได้แต่ละทีมจะได้นั้นมันมีมูลค่ามหาศาลอย่างมากในยุคที่อำนาจเงินเป็นใหญ่ในวงการฟุตบอลรวมไปถึงคำว่าการได้ผลประโยชน์และการขาดผลประโยชน์ที่จะตามมาในอนาคตดังนั้นบอกไว้เลยครับว่าเรื่องนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วแฟนๆขอบสนามล่ะครับคิดว่าเรื่องนี้สมควรเกิดขึ้นหรือไม่สามารถคอมเมนต์พูดคุยวิจารณ์กันได้เต็มที่เลยนะจ๊ะ